ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี นะครับ ขอบคุณที่ทุกท่าน ขึ้นรถมาด้วยกันนะครับผม ส่งพลายงามกับพ่อใหญ่นะครับเดินทางไป ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ ในครั้งนี้นะครับตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าลงเขาช่องตะโกนะครับผม ระยะทางยาวสามกิโลเมตรนะครับ สาธุเด้อเนี่ย ประครูประกับโอ้ยสมสารกอนเจ้า ประครูมอเทาประครูมอรวมกำลงไอเจียงมอสดับมอเสดียง มอมะมอจาเออตุปตับปุดะปุจะปุเตยเด้อสมสารกอนเจ้า เดินทางปลอดภัย เจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ยเนี่ยเกียงกี่สองเชือกตัวเนี่ย พลายงามพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI กระเดล ทางลาดชันนะครับผม เออเจ้าป่าเจ้าเขาสมตาคนเจ้าเด้อตลอดปลอดภัย ไปเรื่อยๆนะครับ รถเล็กรถใหญ่ก็กำลังสวนทางกันขึ้นมานะครับขึ้นลงขึ้นลงนะครับผม ทางก็ค่อนข้างที่จะแคบนิดนึงนะครับ รถสุดแล้ว
เอาไปเพิ่ม
อะไรก็ต้องทูเดลไป
เออ
ลงเขาอีกสองกิโลเมตรนะครับผม ตอนนี้เราเห็นข้างหน้ามีรถบรรทุกขนาดใหญ่นะครับกำลังขึ้นมานะครับผม ตอนนี้เราก็มีการใช้ช็อปนะครับช็อปเบรก ช่วยด้วยนะครับผม เส้นทางนี้จะเป็นเส้นทางลงเขาที่ลาดชันนะครับแล้วก็แคบด้วยนะครับต้องใช้ความระมัดระวัง และที่สำคัญที่สุดนะครับก็ ต้อง โชเฟอร์ต้องชำนาญงานนะครับต้องเคยมานะครับ นี่ครับ เขาลูกนี้ก็คงจะเป็นเขา ลูกที่จะลงชันที่สุดเนาะ
ชันแล้วก็ถนนมันมันมันเรียบเกินนะครับ
เออเรียบเกินครับแคบ
มันแคบด้วยแล้วก็ ถ้าฝนตกนี่ลื่นเลยครับ
ครับผม
ลื่นมาก
นี่ครับรถบัสก็กำลังจะขึ้นมา ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ
อันนี้ ตรงนี้ชันที่สุดของเพื่อนนะครับ
เออนี่ชันที่สุดนะครับทางลงที่ชันที่สุด
นี่ชันมากครับ
อันนี้ลงเกียร์อะไรครับนี่
ลงเกียร์สามครับ
อ๋อเกียร์สาม
ก็อาศัยช็อปช่วยด้วยนะครับ
เออไม่หนักเท่าไหร่หรอกเชือก
เพราะว่าช้างมันก็
เชือกเดียว
ถ้าว่าหนักไหมมันก็หนักครับแต่ว่ามันไม่หนักเท่าเราทุกของอย่างอื่นครับ
ใช่ใช่ไม่เหมือนสับปะรดเนาะ ปกติสับปะรดได้ลงเกียร์อะไรครับ
ขับรถถ้า ขึ้นก็เกียร์หนึ่งอย่างเดียวครับ เหมือนเต่าเลยครับ
มันหนักมากเนาะ
ขับด้วยเกียร์หนึ่งครับ
เคยชั่งน้ำหนักไหมว่าเท่าไหร่สับปะรดแต่ละครั้งนี่
ขับรถถ้าเป็นหกล้อก็ประมาณสิบสามสี่ตัน
หนักกว่าช้างสองเชือกอีก
ใช่
อันนี้จะสุดแล้วนะครับ โอ้รถพ่อใหญ่ยังไม่โผล่เลยครับผม
ไอ้ที่ดำอย่างเดียวนะครับ ไอ้ลงเขาแล้วนะครับผม
อันนี้ลงสุดแล้วนะครับ
ไปได้ครับไปได้เรื่อยๆ
แต่ว่ารถพ่อใหญ่ยังไม่ ยังไม่โผล่เลยนะ สาธุเด้อสงสารคนเจ้า ก็เราไปจอดรอพ่อใหญ่รถพ่อใหญ่ที่ บริษัทเนาะ
ใช่
อ่านะครับตอนนี้รถพ่อใหญ่ก็มามาถึงแล้วนะครับผม ตามก้นกันมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตอนนี้เราถึงจุดตรวจสัตว์นะครับผม เรากำลังจะทำการ ไปแจ้งหัวหน้า กรมปศุสัตว์ครับ อาจิตเต้หัวหน้ายุ่ง อ่าสวัสดีครับตามมาเลยครับ
นี่ครับ ก็ ถ้าเรามาอ่า ช้างข้ามฝั่งมานี่เราต้องมานี่ตลอดนะครับ เราก็ผ่านจุดนี้ตลอดนะครับ เวลาได้ไปแห่ทาง ทางนู้นนะครับ อันนี้พ่อใหญ่กับ พายงามก็อยู่บนรถนะครับ เออมันข้ามอะไรนะ พายงามเอาอะไรแล้วครับ เอองามเออ เมื่อ น่าจะข้ามไปเอาอ่าเปลือกกระโดนนะครับเปลือกกระโดนที่ปูหลังนะครับ ว่าถ้าไม่มีคนเฝ้านี่ช้างจะกินอยู่นะครับ รถก็วิ่งเยอะมากเลยครับ
ครับใกล้เสร็จแล้วนะครับผม จะได้เดินทางต่อครับ ครับตอนนี้เราก็ลงมาจากเขาช่องตะโกแล้วนะครับ แจ้งหัวหน้าปราสาทแล้วครับผม เรากำลังจะมุ่งหน้าไปจุดหมายปลายทางนะครับ อ่าบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วนะครับ
ประมาณแปดสิบโล
ฮะ
แปดสิบโล
ประมาณแปดสิบโลนะครับก็ คงจะแวะทานข้าวก่อนเนาะ
ทานข้าวก่อนครับทานข้าวก่อน
อ่าทานข้าวก่อนเดี๋ยวจอดเรื่อยๆจอดเรื่อยๆเอาโอเคถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
น่าจะทานข้าวก่อนครับผม จอดไปเลยเพื่อนจอดจอดเลย ครับผม
ขอบคุณกำลังใจครับผมขอบคุณครับ let's go อ่าพ่อใหญ่พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ชูงวง ถึงไหนแล้ว พ่อใหญ่ชูงวงครับ โอ้ปงปังปงปัง ตอนนี้เราจอดทานข้าวครับผม โน่นเจ้าสุดหล่อพลายงาม กินหญ้าอยู่บนรถนะครับ รอบไทยงาม ตอนนี้เรารอกับข้าวอยู่นะครับผม รอกับข้าวอยู่นะครับ อ่าอยู่ที่ร้าน เจปุ้ยนะครับชัยภูมิลาบก้อยต้มหมู อบเพี้ยเสือร้องไห้ลาบเป็ดต้มไก่ครับผม มากมายหลายอย่างครับ ครับ มาแล้วครับผม เมนูเด็ดครับกับข้าววันนี้ ก็มีลาบก้อยนะครับผม
เอาแล้วไงให้ไปยังไง
ก็มี ต้มนะครับ
ต้มงัว
ต้มงัว
ลาบงัว
ก้อยงู
ก้อยงัว
ก้อยงัวลาบงัวครับผมมาเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนจะเดินทางต่อครับผม
ไอ้ต้นนี้นี่
วันนี้ก็อันนี้ที่ไหนครับนี่
โคคานโคคาน
โคคลานบ่ ตอนนี้เราแวะทานข้าวที่ อำเภอโคคลานนะครับผม ก็จุดหมายปลายทางก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับประมาณ หกสิบเจ็ดสิบโลก็ถึงแล้วครับผม มาครับทานข้าวด้วยกันครับผม อ่า ตอนนี้ช้างก็มีร่มอยู่อย่างดีนะครับตอนนี้นะครับ มีร่มจอดอยู่อย่างดีนะครับผมพ่อใหญ่ SRITHAPTHAI ยืนกินหญ้าอยู่บนรถนะครับ กับพลายงามนะครับ ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับผม ก็ ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมในช่อง Family SRITHAPTHAI ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ